เธอคงจะยังไม่รับฟัง หากตอนนี้ฟ้ายังงดงามไม่มืดดำ แต่พอรู้ตัวอีกครั้ง หยาดฝนก็สาดซ้ำลงกลางทาง เธอเองก็คงจะมั่นใจ ว่าสุดท้ายทุกวันนั้นดีและสวยงาม ฝากคำถามกับชีวิต ที่คิดผ่านมานั้นเป็นทางใด ความจริงใจจะบอกไป หากเรารู้วันใดจิตใจต้องร้อนรน บอกใครก็คงไม่รู้ แค่คิดที่จะดูยังทุกข์ใจทน อย่าพ้นไปอย่าหนีไป เจ็บจิตใจยอมจำนน อยากหลุดพ้นก็คงไม่มีให้ชี้ทาง แต่ว่าตานั้นสว่าง ที่เดินนั้นไกลห่างการกลับหลัง
สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตอนเปิดตัวมาวันนี้ก็อาจจะดูแปลกสักนิดนึงนะครับ อาจจะมีวิดีโอสเก็ตและรูปภาพนะครับ ของอ่าชาวแก๊งที่นครนะครับ เป็นกลุ่มสเก็ตที่นครศรีธรรมราช
จะเชื่อกัน
อ้าวถูกแล้วไม่ใช่นครราชสีมา นครศรีธรรมราชนะครับอยู่ทางใต้ของเรานะครับ ก็ชื่อว่ากลุ่มสเก็ต
มา
นครนะครับ
หลบตาซึ่งเกิน
สเก็ตนครก็ลองไป search ดูนะครับ หน้าเขาน่าจะมีจะบอกไงเป็นกลุ่มของเขานะอ่าน้องๆที่เนี่ยส่งมาให้ผมตอนแรกก็ส่งมาจากกลุ่มเล็ก ๆ เลยนะ บอกว่าเราเป็นกลุ่มเล็ก ๆ นะครับพี่โต้ง
แค่คิดที่จะดู
อ่าอ่าให้ช่วยแชร์หน่อยอะไรเงี้ยก็เพื่อจะให้คนรู้จักนะครับอะไรเงี้ยก็แต่ตอนเนี้ยจากรู้สึกว่าก็เริ่มโตแล้วนะครับ แล้วกลุ่มนี้แหละครับที่ผลที่แล้วนะครับที่ผมแบบว่าลืมลงให้เขานะแล้วคราวนี้พอดีเขาส่งมาว่ากลุ่มเขาใหญ่แล้ว ผมก็ได้เลยได้แก้ตัวนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาวสเก็ตแถวแถว นครนะครับ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะไปเล่นได้ที่เซ็นทรัลนะครับ น้องๆบอกว่าที่เซ็นทรัลให้พื้นที่ให้เล่นนะครับ ก็ใจดีมากเลยนะเอาจริงนะเยี่ยมเลย แล้วก็ถ้าเกิดอยากติดตามผมว่าเขาน่าจะมีเพจนะเดี๋ยวผมลงให้แล้วกันนะครับ ตอนต้นคลิปนะครับก็เป็นประมวลภาพและวิดีโอของ Go Skate Day ที่นครนะครับของปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็น้องๆเขาฝากร้านสเก็ตที่นครเนี่ยนะครับ ร้านสเก็ตนี่น่าจะชื่อ Glur นะลองไปดูนะครับ แปม
หากเรารู้วันใดจิตใจต้องร้อนรน
โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาหรือไปที่นครนะครับ แวะไปทักทายน้องๆได้นะครับที่นครนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับกลุ่มสเก็ตนี้ก็ลองไปดูภาพกันนะครับ ตอนนี้ใหญ่มากเลยนะครับ
ให้ชี้ทาง แต่ว่าตา นั้นสว่างที่เดินนั้นไกลห่างเกินกลับ
โอเคแล้วก็เสียงเพลงของคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเสียงเพลงของวงฉ่ำฉ่ำนะครับ ของพี่ไก่นะครับ พี่ไก่เป็นใครเอ่ย พี่ไก่ก็เป็นเพื่อนผมนะครับ ที่เขามีวงแล้วก็เพิ่งออกซิงเกิลมาใหม่ น่าจะชื่อ สองห้าห้าเจ็ด นะ ถ้าไม่ผิดนะต้องโทษทีนะ ถ้าเกิดผมบอกชื่อผิดนะ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับ ความรักไหม จะใช่หรือไม่ใช่ผมก็ไม่ชัวร์นะ มันก็ตีความได้หลายแบบนะ แล้วแต่คนตีความดีกว่านะ แล้วแต่คนจะตีความดีกว่า สองห้าห้าเจ็ด เนี่ย ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับ อย่างที่เราได้ฟังกันข้างต้นแล้วเป็น backing track ให้ ในวิดีโอคลิปนะ ก็จะเป็นดิสโก้นะครับ ดิสโก้ออกแนว จะบอกไง ย้อนยุคหน่อยอะไรเงี้ย แนวย้อนยุค ก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจแนวแนวย้อนยุคนะ ก็จะมีเพลงของบรูโนมาอะไรเงี้ย บางเพลง Uptown Funk อะไรเงี้ยประมาณ คือว่าจะเป็น sound เก่าๆ synthesize แล้วก็เป็นออกแนวฟังนะครับ ก็ลองไปฟังกันดูนะครับสำหรับของ สองห้าห้าเจ็ด ของฉ่ำๆนะครับ
ใจจะบอกไป หากเรารู้วันใดจิตใจต้องร้อนรน บอกใครก็คงไม่รู้
ผมจะลงลิงก์ไว้นะครับ ทั้งร้านสเก็ตนะครับ Glur กลุ่มสเก็ตนคร แล้วก็ อ่าเพลงซิงเกิลใหม่ของฉ่ำๆนะครับ จะลงไว้ใต้ลิงก์นะครับ แล้วก็ อ่าจะบอกไง แล้วก็หลังท้ายคลิปนี้ก็จะมีผมเล่นอยู่ที่บ้านนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ็บนะครับ จากวันก่อนที่ไป อ่า อาร์ เค หกสิบเก้า นะครับ ที่ล้มมาแรงๆนะครับ ก็เขียวเจ็บหน้าอกทั้งทั้งแถบนะครับ โอเค แล้วผมจะลองร้องเพลง ความจริงใจที่บอกไป หากเรารู้วันใดจิตใจต้องร้อนรน บอกใครก็คงไม่รู้ แค่คิดที่จะดูยังทุกข์ใจทน โอเคนะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ความจริงใจจะบอกไป หากเรารู้วันใดจิตใจต้องร้อนรน บอกใครก็คงไม่รู้ แค่คิดที่จะดูยังทุกข์ใจทน เจ็บจิตใจยอมจำนนอยากหลุดพ้นก็คงไม่มีให้ชี้ทางแต่ว่าตานั้นสว่างที่เดินนั้นไกลห่างเกินกลับหลัง
ลมแม่งโคตร ฮะ ฮะ
ความจริงใจจะบอกไป หากเรารู้วันใดจิตใจต้องร้อนรน บอกใครก็คงไม่รู้ แค่คิดที่จะดูยังทุกข์ใจทน เจ็บจิตใจยอมจำนนอยากหลุดพ้นก็คงไม่มีให้ชี้ทาง แต่ว่าตานั้นสว่างที่เดินนั้นไกลห่างการกลับหลัง